สวัสดีครับคุณผู้ชม กับภาพความน่ารักของน้องกีตาร์ ถึงแม้งานจะจบไปแล้ว แต่ภาพความน่ารักยังไม่จบนะครับ ในงานตลาดนัดวันสร้างสุขกับช่องวัน 31 และพี่ๆนักแสดงทางช่องวันนะครับ และงานนี้จัดมอบความสุขที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี มอบความสุขด้วยเสียงเพลง และน้องกีตาร์ได้มาโพสต์ล่าสุด หลังจากเสร็จจากงานล่าสุดนะครับ มีความสุขอบอุ่นมากเลยค่ะ พี่น้องชาวใต้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีและมาลัย FC แฟนคลับด้วยนะคะ ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจที่พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีและ FC แฟนคลับนะครับ ที่มาชมการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับ และมาดูกันต่อที่รายการดวลเพลงชิงทุนล่าสุดนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องกีตาร์กับแชมป์104 สมัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสะสมเงินรางวัลมากกว่า 1,625,000 บาทนะครับ และจะมีภาพน้องกีตาร์ร้องเพลงเปิดหมวก เลี้ยงอาหาร สถานสงเคราะห์คนชรา มหาสารคามนะครับ คือภาพความน่ารักของน้องกีตาร์ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หรือจะเข้าไปชมได้ในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ สวัสดีครับ